เทรดยังไงก็ไม่ติดดอยถ้ารู้ สาม เรื่องนี้ของ MACD ใครเทรดและประสบปัญหาเรื่องของการติดดอย หรือว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องเข้า Fibo level ไหน หรือว่ายังไม่รู้ว่า demand supply ตรงไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกด save กดแชร์ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เอาไว้นะฮะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ไม่มีสอนที่ไหนมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่สามารถที่จะเอาไปใช้ในการเทรดเพื่อหาจุดอ้างอิงในการเข้าเทรดของราคาได้แม่นยำมากๆ และจะไม่มีวันติดดอยเด็ดขาดถ้าดูคลิปนี้จบ อย่างแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติในการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคาก่อนนะครับ ราคาเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาขึ้นมาหนึ่งสวิงอย่างนี้นะครับ demand ในสวิงนั้นก็มีเยอะนะครับ จุดที่กลับตัวในเลเวลของ Fibo เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เอ้ยเรารู้ได้ไงว่ามันจะกลับตัวที่เลเวล หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางทีก็ลงมาไม่ถึง หกจุดแปด แล้ววิ่งขึ้น บางทีก็ลงมาเกิน หกจุดแปด แล้ววิ่งขึ้นนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็จะเทรดแล้ว stop loss หรือว่าติดดอยบ่อยนะครับ การลงของราคาเนี่ยในระบบ เอ็ม เอ็ม ที ซี ที่ผมสอนนะครับมีอยู่ สาม แบบนะครับ ลงแบบแรกก็คือลงลึกก็คือลงแบบลึกเลยนะฮะในสวิงนั้นนะครับ อย่างที่สองคือลงซึมนะครับ ก็คือลงค่อยๆลงค่อยๆลงนะฮะ อย่างที่สามคือลงน้อยนะครับ อ่า ลงน้อยก็คือลงนิดเดียวแล้วก็วิ่งขึ้นเลยนะ บางคนรอซื้อที่ หกจุดแปด ก็ไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือธรรมชาติการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ มี สาม แบบ ทีนี้เราจะดูได้ไงว่าราคาเนี่ยมันจะลงลึกลงซึมหรือลงน้อยนะครับ เราก็ต้องดูที่ตัวของ MACD นะครับ MACD ก็คือเอามา confirm swing ของชุดนี้นั่นเองนะครับ เมื่อ MACD ตัดขึ้นนะฮะก็จะเป็นหนึ่งสวิงของราคานะครับ และเมื่อ MACD ตัดลงก็จะจบสวิงนะครับ เราใช้ swing low สุดของกราฟ และ swing high สุดของกราฟนะครับ เป็นตัวอ้างอิงนะฮะของสวิงราคานะครับ และใช้ MACD ตัดขึ้นและ MACD ตัดลงเป็นตัวกำหนดสวิงของราคานะครับ ทีนี้ถ้าราคาลงลึกนะครับ MACD เนี่ยโดยธรรมชาติของเขาจะตัดช้านะครับ ก็คือกว่าจะตัดลงมาจากฝั่งขึ้นเป็นฝั่งลงนะครับ ก็จะใช้เวลานานนะครับ ถ้าเราสังเกตถ้า MACD ตัดช้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นราคาลงลึกนะครับ เราก็ไปเข้าที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก และ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทั้งนี้เราไม่ต้องสุ่มนะว่ามันจะตัดช้าหรือตัดเร็วนะครับ ไปวัดกันที่ MACD ตัดเลยครับพี่ๆไปวัดกันที่ MACD ตัดเลยนะครับ ตัดลงมาต่ำกว่าเส้นศูนย์เมื่อไหร่นะครับ นั่นคือจุดที่เราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ได้เลยนะครับ แต่ถ้าราคายังอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ เราจะไม่เข้าออเดอร์นะ เพราะจะมีสิทธิ์ติดดอยได้สูงนะ เพราะ MACD ยังไม่ตัดในการ confirm swing เลยนะฮะ นี่คือรูปแบบการเล่นนะครับ ดังนั้นถ้า MACD ตัดที่ ห้าสิบถึงหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมี demand ที่โซนนั้นอ่ะแสดงว่า demand โซนนั้นใช้ได้นะครับ ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะฮะ แต่ถ้า MACD ตัดที่ ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แสดงว่า demand ที่โซนนั้นใช้ได้ แสดงว่ากราฟชุดนี้จะเป็นกราฟที่ย่อน้อยนะครับ ชุดนี้นะครับมีมูลค่าหลายร้อยล้านนะครับ ดังนั้นกด save คลิปนี้เอาไว้นะฮะ ไม่เคยมีใครสอนรูปแบบอย่างนี้นะครับ เป็นรูปแบบของเจ้าตลาดเท่านั้นนะที่เอามา confirm นะฮะ ไปดูตัวอย่างกราฟจริงแบบแรกกันนะครับ แบบแรกเนี่ยคือแบบลงลึกนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการย่อของสวิงราคานะฮะเราจะสังเกตได้ว่าราคามีการทำ swing low และก็ swing high ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ย่อลงมา swing low นะครับแล้วก็มีการ break of structure หรือว่า บี โอ เอส ขึ้นไปนะครับทำ high ใหม่แบบนี้นะฮะแล้วราคาก็มีการย่อลงมาแรงๆแบบนี้เลยไหมฮะเป็นแท่งแดงแท่งแดงแท่งแดงลงมาแรงๆแบบนี้นะครับจังหวะย่อนะให้เราสังเกต MACD ดีๆนะฮะถ้า MACD ยังไม่ตัดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสวน buy ขึ้นไปได้นะครับหรือว่า demand อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ตรงโซนเนี้ยเป็น demand ที่ไม่มีนัยสำคัญทั้งหมดเลยนะครับต่อให้เป็น demand ที่ราคาต่ำก็จริงนะฮะแต่จะมีราคาต่ำกว่าที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะดังนั้นนะครับรอ MACD ตัดก่อนและหลังจากนั้นค่อยเข้าเทรดนะครับเมื่อ MACD ตัดนะครับก็คือเส้นขาวนี้นะฮะหลังจากนั้นเรารอเข้าเทรดนะครับสังเกตได้เลยว่าการลงแบบนี้นะครับเป็นการลงประเภทหนึ่งก็คือลงลึกนะฮะราคาก็มีการลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก และ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับหลัง MACD ตัดนะฮะนี่ชุดนี้ตัวอย่างแบบที่สองนะไปดูรูปแบบการลงซึมหรือว่าขึ้นซึมนะครับผมอยากให้เห็นรูปแบบของฝั่ง sell บ้างนะครับก็คือขึ้นซึมนั่นเองนะครับแบบเดียวกันนะฮะ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราเห็น Market Structure นะครับเป็นฝั่ง sell แบบนี้นะราคามีการ break of structure หรือว่า บี โอ เอส ลงมาแบบนี้เป็น low ใหม่นะครับเวลาราคามีการย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยนะครับให้เราสังเกตที่ MACD ดีๆนะครับแบบนี้เป็นแบบที่สองก็คือ MACD เนี่ยตัดแบบกลางๆนะครับไม่ไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่ไม่เร็วเกินไปนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเส้นขาวนี้ก็คือเส้นที่ MACD ตัดขึ้นเห็นไหมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราไป sell ก่อนที่ MACD ยังไม่ตัดขึ้นเนี่ยนะครับสวิงยังไม่ตัดเนี่ยเราจะติดเหวได้ไหมฮะแต่พอเราไป sell ตอนที่ MACD มีการตัดแล้วนะครับที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเล่นฝั่ง sell ได้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็รอดูที่ MACD ตัดตรงไหนนะครับ MACD ตัดที่ ห้าสิบหกจุดแปด แสดงว่าโซน supply zone ที่โซนนั้นนะครับมีนัยสำคัญในการกลับตัวนะครับแต่ถ้า supply zone ล่างก็ยังไม่มีไม่ไม่มีนัยสำคัญนะครับหรือถ้าเรารอ supply นี่มันบนเกินไปนะก็อาจจะไม่ได้เทรดเพราะว่า MACD ไม่ได้ตัดที่โซนนั้นนั่นเองช่วงนี้ก็จะเป็นแบบที่สามนะหรือว่าแบบสุดท้ายนั่นเองนะก็คือรูปแบบการลงน้อยของราคานะครับ ยี่สิบสามจุดหก ถึง สามสิบแปดจุดสอง นะฮะก็คือลงไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลงน้อยสำหรับคนที่รอ buy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ได้ออเดอร์ฝั่ง buy นั่นเองนะฮะอย่างแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าราคานะมีการ break of structure ตรงไหนนะอ่าราคามีการ break of structure ชุดนี้นะฮะแล้ว MACD ก็มีการ confirm นะก็คือวิ่งจาก swing low วิ่งขึ้นมานะครับถึง swing high อย่างนี้นะฮะก็คือวิ่งจาก swing low นะแล้วก็วิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็มีการวิ่งอยู่เหนือเส้นศูนย์ทั้งหมดเลยก็คือเป็นฝั่ง buy นะครับแล้วมีการตัดสวิงตรงนี้นะฮะอ่าอ่ะถ้าราคามีการตัดสวิงนะลองสังเกตดูดีว่าจังหวะที่ราคาย่อลงมาเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ตัดสวิงเนี่ยถ้าเราไป buy ก่อนนะครับเราจะติดดอยนะฮะแต่ถ้าเรารอ MACD ตัดก่อนนะครับเราจะไป buy หลังจาก MACD ตัดนะซึ่งอย่างนี้ก็คือประเภทย่อน้อยนั่นเองนะครับตี Fibo จากซ้ายไปขวาของสวิงนะฮะเราจะเห็นตัวเลข ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตั้งแต่ ยี่สิบสามจุดหก ถึง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยจะเป็นโซนกลับตัวของราคานะแต่ถ้าตัดที่ ยี่สิบสามจุดหก นะครับก็จะมีสิทธิ์ที่จะกลับที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์พอดีได้เลยนะครับ ก็หา demand zone นั้นเข้านะฮะ หลังจากเส้นขาวนี้นะที่มี MACD ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ได้นะ เป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือว่าอยู่ภายในกรอบสายสิญจน์แล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับเทคนิคนี้นะครับสามารถเอาไปใช้เทรดได้ในทุก time frame เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น time frame ย่อย เช่น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับ หรือว่าอย่าง time frame ใหญ่ เป็นระดับ time frame day time frame week time frame เดือนนะครับ สามารถใช้หลักการเดียวกันในการหาจุดกลับตัวสำคัญใน demand supply zone นะครับและ Fibonacci ได้ในทฤษฎีนี้นะสำหรับใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วอยากให้ผมออกมาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆนะฮะ พิมพ์คำว่าได้ความรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ